สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์ พารวยครับพี่น้องเนาะเช้าวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม หกสิบเจ็ด ครับผมครับ คลิปนี้ก็จะมีแนวทางตัวเลข แบบปล่อยต่องวดครับผมครับพ่อเสริฐครับพี่น้องเนาะหลังจากที่แตก แปดศูนย์ ตรงๆครับผมรวมไปถึงเลขอาวินของเพิ่นกับเขาสามตัวเลยครับผม ครับรวมไปถึงเลขวิ่งลูดครับผมแปดมาครับพี่น้องเนาะงวดนี้พ่อเสริฐก็ถือว่าเต็มๆครับผมครับมั่นใจปล่อยต่องวดคือเก่าครับผมสโลแกนเพิ่นครับพ่อเสริฐก็ติดไว้เด้อครับพี่น้องเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับพี่น้องเนาะครับงวดวันที่ยี่สิบเจ็ด ขอโทษที่ครับผมงวดวันที่ยี่สิบหกครับพี่น้องเนาะยี่สิบหกมกราคมหกสิบเจ็ดครับผม เป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อครับพี่น้อง ก่อนที่จะไป รับชมรับฟังแนวทางตัวเลขลาวพัฒนากับพ่อเสริฐ นำเชียร์ พารวยก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผมครับขอติดไว้เด้อครับพี่น้องครับผมขอขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามารับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับนำเชียร์ พารวยครับผมครับขอให้โชคได้ลาภไปนำกันครับพี่น้องเนาะไปรับชมรับฟังเลขพ่อเสริฐลาวพัฒนากันเลยครับ
เดี๋ยวครับ
พ่อเสริฐครับ
ครับผม
นำเชียร์ พารวยสวัสดีพ่อเสริฐครับผม
ครับผม
ครับโอ้ เต็มเต็มเลยพ่อ
ที่เฝ้าเฝ้าลงคลิปจะได้นอนให้ได้บ่เที่ย
ครับ
เพราะว่ามันก็
คำนวณ คำนวณต่องวดแต่เมื่อคืนเลยบ่พ่อ
คำนวณตั้งเมื่อคืนน่ะก็มาสรุปมาสรุปช่วงเช้านี่แหละ
ครับผม ครับผม นี่ครับผม มั่นใจปล่อยต่องวดเลยครับผม
คือตามสโลแกนนะ
ครับ
ไม่ต้องรอใครมั่นใจปล่อยต่อเลย
ครับผมสโลแกนพอ
อืม
ครับ
ตาให้พี่น้อง เอฟ ซี จับตาเบื้องตัว วิ่งรูดแล้วก็ชุดหน่วยบวกวินนะ
ครับหน่วยบวกวินแตกสามตัวเลยครับพี่น้อง
บางที่ แตกสี่ตัวพุ่นแล้ว
สี่ตัวแล้วพอเนาะมาหมดเลยครับผม
แตก เออ
ครับผม
กับคนพ่อเสือบอกว่าอ่างวดเมื่อวานนี่มั่นใจว่าตัววิ่งรูดบ่หลุดถ้าถ้ามันบ่เบิ้ลก็คือวินมันเข้า พ่อเสือบอกว่าวินเข้าถ้าบ่ถ้ามันบ่เบิ้ลแต่มื้อนี้พ่อเสือบอกว่าวันที่ยี่สิบหกเนี่ยเบิ้ลมาเกิน
ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ ระวังด้วยครับผม
อ่าเบิ้ลมาเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วพ่อเสือก็บอกว่าถ้าพี่น้อง เอฟ ซี จะวิ่งรูดและพ่อเสือจะบอกว่าวิ่งรูดตัวใดและจะให้วิ่งแบบไหนเอาไปฟังเมืองแนวทางว่า ตามแนวทางวิเคราะห์แล้วถึงว่ามันจะจับคู่บ่ถึงแต่ว่า มันก็จะแนวทางตามหลักหน่วยนั่นแหละ
ครับผม
แต่ว่าหมู่บ้านพ่อเสือก็ขอโทษ เอฟ ซี มั่นใจหากับหนึ่งเกินไปประมาณแปดกับสาม
ครับ
ตัวตัวบ่บอกถึงมันเอามาออกเสยเลย
อืมแต่ว่าพ่อก็กันไว้อยู่เนาะจับไว้อยู่แปดศูนย์ครับผม
เป็นยัน นะ กันกันว่าอยู่แต่ว่าเขาบ่ได้บอกถึงไง
ครับผม
คือเขาไปเขาเขาไปสร้างความมั่นใจให้
ให้ให้ความสำคัญกับหากับหนึ่งเดีครับ
เออเป็นมันไปเขาไปความมั่นใจพี่น้อง เอฟ ซี เป็นหลายพูด นี่นี่แหละก็ก็บ่อยากให้ความมั่นใจหลายเพราะว่าบางคนเขาก็จะตามเขาแบบจริงๆจังๆแบบแบบอาจารย์บอกยังเราก็เอาไปนำด้วยแต่บางคนเขาเจ้าเขาบ่จะบ่สนเขาจะเอาบ่สุดตัวเขาเจ้าก็ได้แล้ว
ครับผม
แต่คือจังชุดวินน่ะมีคนโทรมาถามหลายอย่างว่านี่ก็ก็บอกว่าก็ก็วินกับมันก็ว่าอ่าห้าหนึ่งแปดสามวินด้วยศูนย์กับเจ็ดก็บอกว่าตัวเจ็ดกับศูนย์น่ะเป็นตัวว่าวิน ก็ดึงเขามันก็มันก็ได้จับคู่ได้แล้ว
ครับ ครับ ห้าหนึ่งแปดสาม
อ่าเข้าตามแนวทางของวันที่ยี่สิบหกต่อ
ครับพ่อ
วันที่ยี่สิบหกมกราปีหกเจ็ดวิ่งเด่นแปด
เด่นแปด
รองสอง
รองสอง
กันศูนย์
กันศูนย์ครับ
วิ่งรูดสองกับแปด
วิ่งรูดสองกับแปด
พอสื่อการันตีได้ว่าวิ่งรูดบ่หลุด
ครับผม
ก็วิ่งรูดบ่หลุด หน่วยบวกวิน
ครับ
อ่าหน่วยสองแปด
สองแปด
ศูนย์หก
ศูนย์หก
ตัวที่จะมาวินงวดนี้ได้เจ็ดตัวเพราะงวดว่าในหกตัว
ครับ
งวดนี้ตัดตัดบ่ออกก็คือได้ตัวที่มาวินก็คือห้าสี่เจ็ด
ห้าสี่เจ็ดครับผม
ตัวที่จะมาวิน แต่ถามว่าจะให้พ่อเสือตัดตัวได้ออก จะตัดด้วยวะ
<laughs> ตัด <laughs> เอาอยากให้ตัดอยู่พอ <laughs> ตัวใดที่ว่าน่าสนครับ
แต่แต่แต่ว่าตัดตัดเนี่ยคือว่าตัดเนี่ยมาแน่นอน
<laughs>
ตัดสองออก
โอ้ครับผม ครับ
เอามาที่กับชุดชุดหน่วยบวกวินนะครับมาชุด อ่ามาชุดจับคู่ล่างก่อน
จับคู่ล่าง
จับคู่ล่างเจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
แปดแปด
แปดแปด
เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
หกหก
หกหก
แปดสอง
แปดสอง
สองสอง
สองสอง
เน้นไปอยู่ที่แปดแปดกับสองสอง
ครับผม
อ่าจับคู่ล่าง
มีจะมีเบิ้ลครับผม
จับ อ่าจับคู่บน
ครับผม
จับคู่บนนี่อ่า สี่สอง
สี่สอง
ห้าสอง
ห้าสอง
หกสอง
หกสอง
สามสอง
สามสอง
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
สองสอง
สองสอง ครับผม
กับพ่อเสริฐกับฟันท่งไปอยู่ที่อ่าสองสองกับสามสอง
สองสองกับสามสอง
เพราะว่าสองสองมีโอกาสไปได้ทั้งบนทั้งล่างก็เลยดึงไปบนไปล่างเลยแต่ว่าในช่องเขาจะได้อยู่ประมาณนี้แต่ว่าอยู่ในกลุ่มไลน์ประเสริฐจะมีเพิ่มอีกสี่หางแต่ก็บ่ลงไปดอกว่าเขาเขาป้องกันถ้าผู้ใดอยากตามอ่าอ่าแนวทางเต็มก็คือเข้าไปเบิ่งในในชุดในกลุ่มไลน์เอา
ครับ ครับผม
เขาลงช่องแค่นี้จังเขาจังแก้ปัญหาเรื่องอ่าคอมเมนต์เลขหลายตัวได้
ครับ
อ่าจับคู่บนเอ้ยจับคู่สามตัว
ครับ
อ่าสามตัวพอสือวัตถุหางแต่ว่าพอเสือจะนี่ไหนสี่หางเชงๆอ่าสี่แปดสอง
ครับผม สี่แปดสอง
สองเจ็ดศูนย์
สองเจ็ดศูนย์
สองเจ็ดแปด
สองเจ็ดแปด
ห้าเจ็ดสอง
ห้าเจ็ดสอง
อ่าชุดนี้เอาสำรองไว้
ครับ
อ่าชุดตัวเน้น สองแปดแปด
สองแปดแปด
หกสี่สอง
หกสี่สอง
หกสองสอง
หกสองสอง
สองหกหก
สองหกหก
อ่าพี่น้อง เอฟ ซี ถ้าถ้าบ่อยากประมาทก็คือบ่อยากเล่นเลขจับคู่กับพ่อเถือก็แนะนำว่า ถ้าจะวิ่งให้วิ่งเบิ้ลแล้วก็วิ่งรูดสองกับแปดมักตัวไหนจัดไปแต่พ่อเสือตัดสองออก
ครับผม ระวังให้ดีครับผม ตัดตัวไหนมาตัวนั้น ครับ เอา นี่ครับผม
แต่ก็ครบครบครบ
เลขวินเลขหน่วยนี่อันตรายครับพี่น้องเนาะ
อ่า
มา
อ่าก็ก็ถือการันตีว่าถ้าถ้าว่ามาเบิ้ลวิ่งก็จะเข้าคือเก่าแต่ถ้ามาเบิ้ลมันอาจจะเข้าขาหนึ่งงวดนี้
แค่เผือ ครับผม
อ่าถ้าถ้ามันบ่เบิ้ลนี่คือจะมาแบบมันขึ้นนี่แหละแต่ว่าถ้าถ้ามันถ้ามาเบิ้ลก็คือขาหนึ่งจะเบิ้ลและขาหนึ่งจะจะจับคู่ถืออยู่ เพราะมันเป็นเลขเจ็ดตัว
ครับ เอา
ถ้าเป็นเลขห้าตัว
จังใดก็มีให้เห็นครับผม
อ่าถ้าเป็นเลขห้าตัวก็คือเอา สองแปด ศูนย์หกแล้วก็ไปวิ่นด้วย วิ่นด้วยเจ็ด
ครับ
อืมแต่จะหาตัวนะหาตัวก็คือวิ่นด้วยเจ็ดแต่จะหกตัวก็คือวิ่นด้วย
ครับผม
วินด้วยห้า หกตัววิ่นด้วยห้าตัดสี่ออก
ครับ
อืม แต่จะประมาทคือหลักชุดวิ่นนี่ มัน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 สามารถออกถ้าพี่น้อง เอฟ ซี เล่นแบบฉลาดก็คืออ่าวินห้าตัวมาสองตัวห้าตัวมาสามตัวสิครับเล่นได้
ครับ
หกตัวมาสามตัวก็เล่นได้
ลองเอาไปวิเคราะห์เบิ้งครับผม
อ่า
ครับ หน่วยบวกวิน
อ่าตัวตัววิ่งรูดพ่อเกิดมุมว่าที่พ่อเกิดบอกว่าตัวเด่น ตัวเด่นว่าน่าจะรุดตัวร่องว่าน่าจะรุด ตัวกันนี่ก็คือตัวกันสำหรับงวดนี้แต่งวดที่แล้วตัวกันออกงวดงวดงวดก้อนกับตัวกันออกแต่งวดนี้พ่อเกิดว่าตัวเด่นตัวรองไม่หลุด
แปดกับสองนี่แหละครับผม
อ่าเอาให้พี่น้อง เอฟ ซี เป็นโศกมันสำหรับแนวทางของพ่อเสริฐ
ครับ
ลาวพัฒนา
ครับ
ก็ให้ร่ำรวยร่ำรวยสาธุสาธุ
ขอบพระคุณพอเด้อครับผม สวัสดีครับ
ครับ ครับ
เอาครับพี่น้องครับผมเลขพ่อเสริฐครับพี่น้องเนาะลาวพัฒนายี่สิบหก ครับผมมกราคมเด่นแปดรองสองอ่ารองสองกันศูนย์ครับผมวิ่งรูดสองกับแปดชุดวิ่นรูดชุดอันลักหน่วยครับพี่น้องสองแปดศูนย์ หกห้าสี่เจ็ดครับผม จับคู่ล่างเพิ่นย่านมีเลขเบิ้ลนะครับผมงวดวันศุกร์นี้ครับจะมีเน้นแปดแปดกับสองสองนี่แหละครับผม ครับจับคู่บนก็จะมีเน้นสามสองกับสองสองครับ ชุดสามตัวบนมีเน้นๆมีสองแปดแปดหกสี่สองหกสองสอง สองหกหกครับผมครับ วิ่งรูดสองกับแปดเพเพิ่นว่าจังไดก็ต้องมีเห็นนะครับพี่น้องเนาะครับผมเพิ่นกับบ่มั่นใจเลขวินปานใดเพราะว่า กลัวจะเบิ่นขาหนึ่งครับผมอาจจะถือขาเดียวครับพี่น้องเนาะ ครับลองเบิ่งครับผมลาวพัฒนาพ่อเสริฐเอาสำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมครับ ยี่สิบหกมกราคมหกสิบเจ็ดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งสวัสดีครับ